สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม เอาละค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาอยู่กันในเกม Sakura School Simulator เช่นเคยนะครับผม เย้ เย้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 ก็จะพยายามนะคะ มาลงเกมซากุระบ่อยๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คืออยากกลับมาเล่นซากุระแบบเต็มตัวนะคะ ก็ฝากทุกคนนะติดตามด้วยนะคะผมเอาล่ะ ว่าแต่ทุกคนค่ะ ลืมน้องโมเอะจังกันหรือยังจ๊ะ น่าจะยังใช่ไหมเอ่ย ก็คือนี่เลยค่ะ คือปอนน่ะกลับมาเล่นน้องโมเอะจังนะคะ แล้วก็มาในลุคเดิมเลยค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยเปลี่ยนแค่เสื้อผ้าเฉยๆนะคะ สวัสดีรุ่นพี่ โอ้โห วันนี้นะคะรุ่นพี่เนี่ยถือกล้องมาด้วยนะคะ คือพร้อมทำงานมากๆเลยนะจ๊ะโมเอะจังถือไมโครโฟนมาเลยเหรอ ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยโมเอะจังเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวกันเฮ้อไปเที่ยวที่ไหนเหรอคะโมเอะจังอ๋อทุกคนรู้ไหมคะว่าตอนนี้นะคะร้าน Family Mart เนี่ยเขาทำใหม่แล้วค่ะฮะ จริงๆหรอ ก็วันนี้นะคะปอจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูโฉมใหม่ค่ะของร้านขายของค่ะหรือว่า Family Mart นะคะ แต่ว่าปอขอเรียกเป็นง่ายๆว่าเป็นร้านขายของแล้วกันนะคะ เออ มันง่ายดีนะ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะโมเอะจังเนี่ยแต่งตัวมาโคตรน่ารักเลยนะคะ กระโปรงสีม่วงอ่อนๆนะคะ คือมีความเข้ากันมากๆเลยนะคะ แล้วก็คลิปต่อๆไปเนี่ยปอก็จะมาแต่งลุคนี้นะคะ ทุกคลิปเลยนะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยจำ character ของน้องโมเอะจังนี้ไว้นะคะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยแล้วกันนะ เอาละค่ะรุ่นพี่คะ วันนี้พร้อมหรือเปล่าจ๊ะ เออพร้อมสิจ๊ะ ดูสิดูสิ จะไม่พร้อมได้ยังไงล่ะคะ ถือกล้องมาสักขนาดนี้เนี่ย มาดูว่าข่าวลือเนี่ยจะเป็นเรื่องจริงหรือว่าจะเป็นเรื่องปลอมนะคะ ไปค่ะไปดูกันดีกว่าเนาะรุ่นพี่คะตามมาเลยครับ นี่ค่ะทุกคน ไปเร็วไปเลยเพื่อนๆ ตามมาเลย อย่าแตกแถวละจ้า นี่นะคะ คือแบบว่าวันนี้เนี่ยเรามาในธีมนักข่าวเลยนะ เป็นไง เหมือนนักข่าวอยู่ไหมเฮ้ยปอว่านะลุคนี้เนี่ยค่อนข้างเหมือนอยู่นะ <laughs> แบบว่าเป็นนักข่าวพาทัวร์เมืองซากุระนะคะ เอ้ยเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเฮ้ย มีปั๊มอยู่หน้าบ้านเราด้วยรุ่นพี่ เฮ้ยเอาดีๆโหทุกคนดูสิคะ นี่คือเป็นปั๊มแล้วก็ในโอ้เอารุ่นพี่เออรุ่นพี่คะช่วยถอยก่อนได้ไหมคะพอดีว่ากำลังให้คนดูเนี่ยเขาดูการอัปเดตอยู่นะคะ ถอยหน่อยนะคะ เออ ก็จะมีป้ายนะคะ ค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ แล้วก็นั่นเลยค่ะ เป็นป้ายเติมน้ำมันนะคะ แล้วก็มีราคาต่างๆด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญนะ ในร้านเนี่ยมีตู้นะคะเติมน้ำมันด้วยอ่ะว้าวตู้เติมน้ำมันอย่างนั้นเหรอโอ้ Amazing สุดๆไปเลยนะคะรุ่นพี่แล้วแล้วแล้วดูนี่สิอือฮะอันนี้คือมีโอ้ยเขาทำโคตรน่ารักเลยอ่ะอันนี้คือเป็นตุ๊กตากำลังถือป้ายค่ะเป็นชื่อของผู้สร้างที่นี่นะคะว้าวตบมือให้เลยนะครับผมโหถือว่าเป็นการหาทำเลที่ดีนะคะเพราะว่าปั๊มนี้นะคะอยู่ท่ามกลางสี่แยกไฟแดงเลยค่ะทำเลโคตรดีเลยรุ่นพี่คะรุ่นพี่เป็นยังไงบ้างคะดูสิอันนี้คือเขาก็มาสร้างใหม่นะให้เราเนี่ยมาเติมน้ำมันได้แล้วก็แถมในปั๊มเนี่ยก็มีร้านขายของด้วยนะอ๋อคือตอนแรกเนี่ยไอเราเนี่ยก็นึกว่าเขาเนี่ยจะตกแต่งภายในร้าน Family Mart ใหม่นะคะแต่ว่าเปล่าค่ะเขาแค่ต่อเติมมาเฉยๆนะคะโอ้ยเป็นการต่อเติมที่พิเศษพิเศษนะคะเนี่ยเอ๊ะแต่ว่าข้างบนเนี่ยเขาก็แอบแต่งใหม่เหมือนกันนะคะเอ่อลักษณะของปั๊มนี้นะคะจะเป็นเอกลักษณ์นะคะสีเหลืองฟ้าแดงนะคะอุ้ยสวัสดีพนักงานพอดีว่าฉันน่ะนะอยากจะสัมภาษณ์ว่าคุณเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่ที่นี่เนี่ยมีปั๊มน้ำมันแล้วน่ะเอ้ยฉันก็รู้สึกดีนะคะทำให้หมู่บ้านซากุระเนี่ยมันสะดวกสบายขึ้นนะคะใช่ไหมล่ะคะคิดเหมือนฉันเลยนะคะเอาล่ะวันนี้นะคะคือเราก็ได้มาถ่ายรายการนะคะจนเสร็จแล้วค่ะยังไงก็ขอจบรายการก่อนแล้วกันนะตึดึงโอเคฉันละนะสงสารรุ่นพี่ค่ะที่เอิญต้องแบกกล้องหนักขนาดนี้นะคะรุ่นพี่เก็บกล้องได้แล้วล่ะค่ะโอ้เอาล่ะทุกคนรุ่นพี่คือเก็บกล้องแล้วนะคะทีนี้เนี่ยทุกคนค่ะชอบไหมเอ่ยนี่นะคะคือเป็นปั๊มที่มาเปิดใหม่เลยนะแล้วก็ถ้าใครนะคะอยากได้ ไอ ดี นี้นะคะก็คอมเมนต์นะคะใต้คลิปนี้เลยค่ะเอ๊แต่ว่าคลิปเนี่ยยังไม่ได้จบแค่นี้หรอกนะคะรุ่นพี่แบบนี้เนี่ยเราคงต้องพาให้เพื่อนๆในหมู่บ้านเนี่ยมาดูแล้วแหละเออได้สิงั้นไปกันเฮ้ยแบบนี้เนี่ยฉันคงต้องพาเพื่อนๆนะคะมาดูปั๊มที่นี่ค่ะเออเพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะมีเพื่อนๆบางคนนะคะยังไม่ทราบก็ได้นะตามมาเลยค่ะตามมาเลยดูสิวันนี้คืออากาศโคตรดีเลยอะฮู้นี่ไงนี่ไงคุณครูคะคุณครูรู้หรือยังคะว่าที่นี่เนี่ยมีปั๊มแล้วนะคะตามมาเร็วตามมาเร็วเดี๋ยวหนูเนี่ยจะพาคุณครูเนี่ยไปดูปั๊มนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราต้องพาคนอื่นไปด้วยค่ะหลายๆคนเลยนะใช่แล้วเพื่อนๆวันนี้เนี่ยฉันก็มีข่าวจะมาบอกด้วยนะตอนนี้ในเมืองของเราเนี่ยมีปั๊มน้ำมันแล้วนะเพื่อนฮะจริงเหรอ อยากเห็นน่ะได้เลยงั้นก็ตามมาเลยเพื่อนนี่นะคะก็ให้เขาเนี่ยตามเรามาให้หมดเลยนะคะข่าวดีแบบนี้เนี่ยเราต้องบอกต่อนะคะทุกคนใช่แล้วใช่แล้วคือคุยเลยค่ะชวนคุยให้หมดเลยนะคะผมนี่ประมาณนี้เลยนี่นี่นี่เธอไปเร็วไปเร็วต้องรีบตามมาแล้วนะเพราะว่าข่าวนี้เนี่ยมันตื่นเต้นตื่นเต้นนะเพื่อนๆอ้าวเดี๋ยวนี่นายไปหรือเปล่าเออไปสิไปสิงั้นก็ลุกมาเลยเพื่อนได้เลยคือเราจะชวนไปให้ได้มากที่สุดนะคะทุกคนเพราะว่าให้พวกเขานะคะไปกระจายข่าวให้ทั่วเมืองของซากุระเลยค่ะใช่แล้วใช่แล้วแบบนี้เราต้องรีบไปเพื่อนมาเร็วมาเร็วทุกคนตามมาเลยนะฉันบอกเลยว่าพวกเธอเนี่ยจะต้องว้าวอย่างแน่นอนเลยจริงๆคือบอกว่าตั้งแต่เราเนี่ยอยู่ที่เมืองซากุระมาเนี่ยเราก็ไม่เคยเห็นเมืองนี้นะคะมีปั๊มน้ำมันเลยนะอันนี้คือเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่มีปั๊มน้ำมันน่ะนั่นไงนั่นไงเจอแล้วนี่ทุกคนเห็นหรือยังดูสิบอกเลยว่าป้ายเนี่ยโคตรเด่นเลยนะคะเป็นป้ายสีแบบหืมแสบตาเหลือเกินค่ะคือแบบว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยจะต้องแวะแน่นอนนะครับผมดูนี่สิเห็นไหมโอ้จริงๆด้วยอ่ะเฮ้ยบาร์ของเราเนี่ยมีปั๊มนะเพื่อนใช่ใช่ใช่เพื่อนโอ้ยโคตรเท่เลยอ่ะเพื่อนโอ้โหนี่พวกเธอนี่มันวิ่งช้าจริงๆนะเนี่ยดูสิเห็นไหมว้าวฉันเห็นแล้วเฮ้ยจริงด้วยอ่ะดูสิปั๊มที่นี่เนี่ยโคตรใหญ่เลยอ่ะแบบนี้เนี่ยฉันเนี่ยคงต้องรีบไปบอกแม่แล้วแหละใช่แล้วพวกเธอนะต้องรีบไปกระจายข่าวกันว่าเมืองของเราเนี่ยมีปั๊มแล้วเดี๋ยวปอจะขับรถของตัวเองเนี่ยมาเติมน้ำมันแล้วกันนะเออแบบนี้เนี่ยเราคงต้องทดลองแล้วล่ะค่ะโดยการขับรถของตัวเองมานะคะมานี่มานี่เลยรุ่นพี่อู้หูแบบนี้เนี่ยเราคงต้องเป็นลูกค้าคนแรกแล้วล่ะค่ะโอ้โหเมื่อกี้คือปอชนใช่ไหมโอ้โห นี่เลยนี่เลยเลี้ยวเข้าทางนี้เลยนะคะแล้วก็เติมน้ำมันเลยวู้ดูสิคะทุกคนว้าวอันนี้คือเราก็สามารถนะคะเติมน้ำมันได้เลยเหรอเนี่ยหูยดูสิทุกคนนี่คือเรากำลังเติมน้ำมันอยู่นะคะโอ้โหเป็นไงสมจริงปะสมจริงปะเฮ้ยคือแบบว่าคนสร้างเก่งเวอร์เลยนะคะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับปั๊มที่มาเปิดใหม่ในเมืองของซากุระนะคะใครที่อยากได้ไอเดียก็เม้นบอกปอนได้เลยนะคะหวังว่าเพื่อนๆนะคะจะชอบคลิปในวันนี้กันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันนะคะทุกคนซายูนาระบ๊ายบายค่ะ ง่า ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน